กอทางพี้ก็ออกหน่ออีกแล้ว เอ้า ก็สิยาวอีกแล้วตัวนั้น พู้น อยู่ในในก็มี โอ้ ออกดีอยู่ หน่อไม้ก็ได้ โอ้ย เทิงแกงหน่อไม้ไว้ ไปเบิ่งหม้อหน่อไม้ก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งลายตาก็เบิ่งให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ย่างอ้อมใต้เถียงนาน้อยอยู่นี่ล่ะ เบิ่งหม้อแกงก่อนพี่น้อง นี่ แกงหน่อไม้ใส่ แกงหน่อไม้ใส่ข้าวเบือ ผักอีตู่มาใส่ก่อนพี่น้อง สุกแล้วจ้ะพี่น้อง กินได้แล้ว แต่ว่าก็ซิมแล้วล่ะเทื่อหนึ่ง โอ้ย นัวนัว แซ่บแซ่บพี่น้อง ที่นี่ก็นะจ้า สวัสดีค่ะ